มินติดดินแม้รวยมาก แหมก็เป็นที่ทราบกันนะคะว่าครอบครัวของคุณมินพีชญาเนี่ยรวยมากนะคะ มีธุรกิจกว่า 500 ล้าน แต่ว่าก็ขอแซบไส้กรอกหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ ภายนอกเนี่ยนางเอกมินพีชญานะคะ วัฒนามนตรีหรือสาวสวยนะคะ ที่ทั้งไฮโซแล้วก็รวยมาก ที่บ้านก็ทำธุรกิจห้างขายวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น รวมถึงทำโครงการบ้านจัดสรร รวมมูลค่าเนี่ยเรียกว่าเป็นพันล้านเลยนะคะ อีกฉากหนึ่งของสาวมินเนี่ยเธอก็ติดดินค่ะ ทำตัวง่ายๆ ล่าสุดนะคะกำลังจะไปงานค่ะ แต่ดันหันมาเห็นไส้กรอกนะคะ ลูกชิ้นปูอัดทอดที่ขายอยู่ตามฟุตบาทหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ เรียกว่าสีสันน่ากินมาก เลยไม่รอช้าค่ะ วิ่งไปซื้อทันทีก่อนจะควักแบงค์ร้อยนะคะ ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มค่ะ เหมือนหิวสุดๆ ทำเอานะคะ คนเดินผ่านไปมาก็ต้องหยุดยกมือถือนะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการแชร์เกิดขึ้นค่ะ ก็ใครจะรู้นะคะว่านางเอกดังคนสวยเนี่ยรวยเบอร์แรงขนาดนี้จะกินอะไรง่ายๆนะคะ ไม่ได้เรื่องเยอะ ก็เรียกว่าน่ารักจริงๆเลยค่ะ สำหรับคุณมินพีชญานะคะ ก็แอดนะคะ เห็นรูปก็เลยรวบรวมมาให้ดูค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจแฟนๆสาวมินนะคะ ช่วงนี้ก็มีแค่ข่าวนะที่ไปอะไรนะดินเนอร์ วาเลนไทน์กับแฟนนะคะ ที่หน้าหมู่บ้านที่ร้านอาหารหน้าหมู่บ้านง่ายๆ ก็ดูเธอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ แม้ว่าเธอเนี่ยจะรวยมากก็ตามค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณมินพีชญานะคะ ก็เอามาฝากกันค่ะสำหรับแฟนๆที่คิดถึงเธอนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า